ครับตอนนี้ถึง บ้านทาแล้วนะครับ ข้างหน้าจะเป็นทางแยกเข้า อุโมงค์ขุนตาลครับผม ใครที่ยังไม่ได้เคยไปเที่ยวที่ อุโมงค์ขุนตาลก็ นะครับ เข้าไปทางนี้ได้เลย นี่ครับซ้ายมือครับ อุโมงค์ขุนตาลครับ ครับตอนนี้ก็จะถึงแล้วนะครับ เหลืออีกประมาณหนึ่งกิโลเมตรครับผม เดี๋ยวเราจะเข้ายูเทิร์นนะครับ ตรงข้างหน้า ไปแวะตรง ในตลาดเลยละครับ
สั่งไหนที่เขาจะโบนะ เออเจ้าแท้
มีทุกอย่างครับ ผึ้งครับ ผึ้ง แคบหมูครับ แต่วันนี้จะเราจะหาน้ำพริกแมงดากันนะครับ ปลาแห้งครับ ปลาแห้ง นกทอดก็มีครับ นกทอด น้ำผึ้งครับ น้ำผึ้ง ขวดละสามร้อยห้าสิบบาทนะครับ รถด่วนครับ ตัวไหม ถุงละร้อยครับ รถด่วน แมงดาครับ แมงดา นี่ครับของหายากครับ ไข่แมงมันครับ
นี่ก็หนากินได้ อะไรตีน้องมา มาน้องไปไหนถอด
ขีดละ สองร้อยห้าสิบครับ กิโลละสองพันห้าครับ ของหายากนะครับ
เนี่ยดิเจ้าตาหลุมค่ะแมงดาเจ้า
แมงดาครับแมงดาอันนี้แมงดาปูแมงดาไหม ครับแมงดาครับปูครับ เดี๋ยวเราจะเอาไปฝากพ่อสักสองตัวนะ นี่ครับใครไม่เคยเห็นแมงดาครับแมงดา มีหมดครับร้านนี้ จิ้งกุ่งทอดจิ้งหรีดขาวครับ ไหมทอดครับ แมงมันจอมครับนี่ครับ อาหารเหนือครับ แมงมันจอม แมงมันคั่วก็มีนะครับ ต่อครับต่อ ต่อหลุมครับ ตำน้ำพริกกับ
มันจำเจ้า
นะครับจิ้งหรีดไข่ครับ ถุงละห้าสิบบาทนะครับ คั่วครับคั่ว ครับถุงหนึ่งครับ ครับได้สองอย่างครับ แต่ยังไม่ได้น้ำพริกนะครับ
แต่เดียวเนาะขนอนแต่เดียวเจ้า
นี่ครับขนมของฝากมีเพียบเลยครับ เห็ดห้าครับเห็ดห้า เห็ดห้าสองร้อยบาทครับนี่ อันนี้น้ำผึ้งครับหนึ่งร้อยบาท ครับหมูป่าครับหมูป่า หมูป่าครับร้อยยี่สิบบาทครับหมูป่า คอของป่าพลาดไม่ได้ครับ เห็ดลมครับเห็ดลม
ถ่ายเป็นล่ามแล้วก็กดถ่ายแล้วก็สต็อปแล้วก็ถ่ายล่าม
ตอนนี้เราตามหาน้ำพริกแมงดาเราอยู่นะครับ อันนี้คือของฝากครับขนมครับ ไข่มดแดงครับ นี่จานละห้าสิบบาทครับไข่มดแดง อืม มีแต่ไข่ทั้งนั้นเลยครับ มะปรางครับ กินส้มหมูแหนมหมูครับ สแลครับสแล ดอกผักปังครับ จานละยี่สิบบาทครับ นี่ครับดอกสแล พริกหอมมะนาวครับ มีหมดครับ พริกแห้งครับถุงละห้าสิบบาทถุงละหนึ่งร้อยสามสิบบาท มะขามเปียกครับ มะแรดมะแคดครับเครื่องเทศครับ
หมูปลาไส้ตันเจ้า
หมูป่าครับ โอ้ไส้ตันครับ ไส้ตันหมูนะครับ เขียดครับเขียดเขียด ห้าสิบบาทครับเขียด ได้เยอะนะครับเนี่ย เขียดสดครับเขียดสด
บาทจ้า
เขียดแห้งก็มีครับ
อันนี้ก็ยายน้องใหม่ๆเลย
ปลาหลดครับปลาหลด
ล้ำค่ะ
ปลาหลดแดดเดียวครับเขียดแห้งครับ
ถุงใหญ่หนึ่งร้อยถุงน้อยห้าสิบถ้าปลาบ้วงเนี่ยเอาเก้าสิบบาทเลยน้องสองตัวสามตัวเก้าสิบบาทเลย ปลาแดดเดียวร้อยเดียว
ปลาซิวมีครับปลาซิว
เจ้าแคลเซียมปลาเล็กปลาน้อย ปลานิลร้อยเดียวค่ะซีตัวใหญ่ปลานอนแดดเดียวใหม่ค่ะปลาซาบะหมี่นะเจ้า ปลารสแดดเดียวค่ะถ้าปลาบ้วงนี่เอาเก้าสิบบาทเลย นี่เป็นปลารสแดดเดียวตัวใหญ่เลยค่ะ
ไม่เยอะนะครับนะ
ถุงละร้อยค่ะ
อืม
แดดเดียวใหม่เลย อันนี้จะตัวใหญ่อันนี้จะตัวกลางเจ้า เอาไปทอดอร่อยไปปิ้งก็ได้ค่ะ
ครับผมเดี๋ยวดูดูดูก่อนนะครับ
ปลาบ้วงปลาลิม
ครับปลาแห้งครับ ขีดละหกสิบบาทครับ ผึ้งครับผึ้งครับ
ถ้าได้อยากถามได้นะเจ้า
ครับผม ไข่ผึ้งปิ้งก็มีครับ
อ่อนเลยนะเจ้า
ถั่วเน่าครับถั่วเน่าของกินเมืองครับถั่วเน่า
แบ่งค่ะ อ่อนเหมือนกันนะเจ้าแต่คนละเกสรมาได้เจ้า นี่เนาะ
นี่ครับผึ้งครับ ขีดละเจ็ดสิบครับ
เอาครึ่งเดียวพอหนู กินไม่หมดหรอก
โอ้เยอะเหมือนกันครับ
เท่าไหร่แล้วเนาะ อันนี้สองร้อยค่ะอันนี้สองร้อย
สองร้อยครับ
สองร้อยเท่ากันไม่ได้เหรอ
นี่ครับเผ็ดผักหวานครับผักหวานป่า เห็ดลมครับ
ผักหวาน
เห็ดหูหนูครับมะม่วง
ที่ลมอ่อน สามจานห้าสิบ
หน่อไม้ครับหน่อไม้โอ้ ขนุนครับขนุนก็มี นี่คือข้าวแคบครับอาหารเหนือครับข้าวแคบสตรอเบอรี่ครับ ผักหวานครับผักหวานครับผักหวานไข่มดแดงครับช่วงนี้ ดูครับผักหวานครับ ยี่สิบบาทครับผักหวาน ไม่แพงนะครับ ไข่มดแดงก็ห้าสิบบาทครับ ห้าสิบบาทร้อยบาทครับมีแต่ไข่ทั้งนั้นเลยครับตัวนี้ ดูครับ ชะอมครับนี่ครับ มา มะรุมครับมะรุมมอน ทางเหนือเรียกมะค้อนก้อมครับ นะครับแกงครับ อร่อยครับ
เห็ดเดือนห้า
เห็ดห้าครับเห็ดห้า เห็ดห้าใหม่ๆนะครับ โลสามร้อยห้าสิบครับ โลละสามร้อยห้าสิบครับเห็ดห้า ไข่มดแดงครับผักหวาน เห็ดลมครับ หน่อไม้สดครับ นี่คือดอกงิ้วครับดอกงิ้ว ทำขนมจีนครับดอกงิ้ว ผักหวานป่าครับหน้านี้ผักหวานป่าไข่มดแดงครับดูครับเต็ม ห้าสิบบาทครับผม ลกครับลกวัวครับลกวัว ลกวัวเกิดครับ ลกควายครับสามร้อยบาท ไส้ตันครับ หมูป่า ข้าวหลามก็มีครับ เขียดทอดครับเขียดทอดถุงละห้าสิบบาทครับ ต่อครับต่อนึ่งต่อนึ่ง ผึ้งป่าครับ ผึ้งปิ้ง อันนี้รังผึ้งสดครับรังมิ้นสด สดๆครับ โอ้แมงดาครับแมงดา มีชุดแกงแคครับชุดแกงแค นี่พักอย่างนี้ ไส้อั่วครับหอมครับ นี่เราเจอน้ำพริกเราแล้วครับ
พริกหนุ่มเก้าบาทเลยค่ะ
น้ำพริกหนุ่มครับ นี่แมงดาครับน้ำพริกแมงดา เจอแล้วครับน้ำพริกแมงดา พริกกระดากระปุกเท่าไหร่ครับนี่
เก้าบาทค่ะ
สามบาทยี่สิบบาทครับ นี่แหละครับเราเจอแล้วครับ สิ่งที่เราตามหา น้ำพริกแมงดาครับ นี่ครับยี่สิบบาท ได้มาแล้วครับ ได้มาแล้วครับเดี๋ยวเดินทางกลับกันเลยครับ ไปอีกหลายที่อยู่ครับปลาดุกครับ พริกทอด ปลาดุกปลาทอดครับสตรอเบอรี่ครับ ลูกชิ้นปิ้ง ปอเปี๊ยะทอด ไส้อั่วครับ เอาครับ เดี๋ยวเราจะไปแวะกันอีกตลาดหนึ่งนะครับ เดี๋ยวจะไปแวะซื้อแคบหมูที่ตลาด ตุ้งเกียนนะครับ ตลาดตุ้งเกียนดู ครับชื่อตลาด ชุมชนดอยแก้วครับแต่รู้จักกันในนามตลาดบ้านทาครับผม ยังเช้าอยู่เลยนะครับรถเยอะครับผมตอนนี้ เดี๋ยวไปเจอกันที่ตลาดทุ่งเกียนนะครับ นะครับกำลังจะเดินทางออกจากตลาดบ้านทาแล้วนะครับ เดี๋ยวเรากลับทางเดิมครับ ยูเทิร์น เดี๋ยวจะถ่ายเส้นทางไปทางไป ตลาด ตุ้งเกียนนะครับ เพื่อหาซื้อแคบหมูครับผม ไปกันครับ